พี่น้องน่าสำหรับสวยที่สองโอ้า้อกหาสวยเพ่ๆใช้ทีมาซาอะโดาสบวรน่ะมีเติมตลอดอันนี้เติมสะว่ามีกล่องกัเสร็จหรอกน้เติมตลอดปรุงแบบกระตงซีบจิ้กันแล้วอะรยวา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 ยสวยดีทุกคน ดีตอนครับทุกคนเขากับยูเบอบี้โอเคแดดแดดแดดขอมั่นในก่อนจะบอกวันนี้เนาะมาทุกคนมากินบุฟเฟ่ห่านเกาอะไรห่านเกาต้นเอร์นี้เป็นเม,มนูใหม่เนาะที่เพิ่นบุฟเฟ่เฮดมาก่อนเนาะกะเขาจะแบบเวลาสิมากินอยู่หันนี้นาะจะต้องไบบเอ่อเบิรงนยูเพจเพิ่นก่อนเพิ่นอัปเดตเม,น,มนูให่ยังเช่นนะั้นเมื่อน,นี้พิเศษเนาะมีเฟอเฟอร์เฟอบุฟเฟ่เฟอเนาะเฟอมีเกี๊ยวหอะะม,ม,มเนาะแล้วก็มียมีิยังว่ามีชิ้นเปื่อยอย่างเช่นนะั้น ของโปรดเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมา,บมาเบิ่งกันว่าเฮาสิกินจักถ้วยตั้งเป้าไว้ประมาณ20ถ้วยเนะาะ20ถว้าถุยบ๊บอบอีทแหลกนั่งเบิร์นได้ดินั่เบิ่งนนั่งเบิ่งนอันนั้นเนาะนั่งเบิ่นนงนอู่อยนางเี้ยนี่โอเค้เามาก,ก็จะเห็นเลยเนาะสบายดีสบายเนี่ยเ<อ>บิร์นกันเบิ่งนิดนึงเนาะโอ้เขียวเฟิร์สแล้วก็ซีเนาะ โอ้โหนอนแต่กลางนานจะมีสิ่เปื่อยอยู่ในหมอนหรือบมุมีโอเคอเครือคนะ่องน่าเมีบ้างมุ่งนี้ดอีกมุ่งเนี้ยน่าแจ้งแบบแสงนะพี่กาส์ดหาดีใจพี่การ์ดหา,ดา,หานอย,อยู่ทีผู้สะเลาวนอะทุกคนนอะ อยู่ผู้สละขามคว้ามาจากตัวเมืองปารีสนองขามมาแล้วก็บยูตินผู้สละเนี่ยขี่มาตามท่างเลยเนาะก็เจออย่างไงบุฟเฟ่ตัวนี้แมนตะกี้สาขาพันเนาะเดี๋ยวนี้คนอาจจะอัพราคาขึ้นมาเปสามสิบแล้วเนาะเพราะว่าสินค้าทุกอย่างมันแพงเนาะอ่ะจะสำหรับเท่าระคุมอยู่แล้วเนาะบายดีผมเป็นชายบล็อกนั่งกันอยู่เลยตอนนั้นท้ายลราต้องติ๊กต็อกเหมือนชายยูทูบเลยเปิด ต้นนี้เขาเอาตักแสงหนาเลยเขาเอาใส่จองแล้วก็จุจ่มๆๆอ๋อนี่จริงใช่ไหมขนมากุกๆเนี่ยใช่สีเป,ปื่อยปะสีง้อเปื่อยแต่ว่าเขาซ้อยซ้อยได้ได้ต้นนั้นจะเป็นหมูนี่หมูดแดงเขากับปนๆกันเลยนะกินมาทุกยอย่างอายาจริงๆบางคนเขาจะกับโบมาซุกแห่นะน,นะเขาจะกับว่างใส่ถุยเขาจะว่างใส่ถุยได้เ,เลยนะแต่คือเขาเขาอาจจะแบบเซฟๆเนะาะให้มันสุกๆ,ๆ จ้องเดียวกับยิ้มแล้วเนาะว้าวเป็นครั้งแรกเนาะเท่านี้เป็น f อฟซีห้องอาารนี้อยู่แล้วเป็นครั้งแรกที่เมันมีเฟอเนาะตะกี้ตอนเปิดทานนี่เป็นกระเคียนอยู่แล้วได้ว่าบุฟเฟ่ต์เสร็จน้องเสียนาะแต่ว่าตอนนั้นก็จะมีแต่มีกะทินี่ข้าวปุ้นน้องเสียนลูกสิจุจุกลูกสีจุกจุกเนาะลูกสีจุกจุกเฮ็ยเพื่อนกันก็เทากินอยู่ที่แบบน้อยเองเต็มเกียวทุกคนหืมใส่เข้าไปแบบจุกๆนะ ตรงนี้่บริรลทุนแค่นี้นะปกติแบบถ้วยหนึ่งกินยูหาดแบบโบเมนบุฟเฟ่ก่ะเ้าไปพัดโหขั้นพามากินน้ำตกเนอะกับโปยางเนอะเอามีดมาเนอะเลยกบน่ะแล้วก็หลวกหนี่นึงเขาก็จะได้น้ำตกปรุงแบบปรตงซีมซีมก <c> ันเด้อน <c> ี่เป็นมะเอเนาแบบสดกันนะ ไครีมาซห้าอ่ะโนวงนะมีเติมตลอดน่ะอันนี้เติมเฉพาะว่ามีกล่องไม่ใช่หอกน้เติมตลอดเติมตลอดเอมาไลส์ไดกระหับใหญ่น้อมาไลส์รีกับเบิร์ตอเน้อต้งมาไลส์ีงไดม่กินเออควาขายดีขายดีมาเติมมาเติมตอนกันเติมตอนกันอูกนงเามีมูเนอมหมูแดงหมูแดงแต่ว่ามันมีความกรอบของ มันมูลลน,น,นั่นน่ะบนนี้นะเดีเ๋ยวอะไรเมนูของเราเฟรชของเราจุกจุกกันมาเด้อมาเด้อทุกคนเด้เดอแลบจะบบเห็นเสน <c oughs> ้นบไมีเส้นเนาะี่นตอนเออไม่ทูเออะเดี๋ยวเขามาเบิง่งกันเนาะเดี๋ยวสิตัางถ้วยไปอยู่นี่เลยเนาะกินนะเฮาสิกินในจักถ้วยมื้อนี้ก็สิเอาตามงมันนี่เนาะสิบ่ได้แบบว่ากินนะเท้าว่ามันเปืเอเเ้อนเออกินซ้ำไหวแต่ว่ามันเป็นตะแส,สแเดี๋ยวเฮาลองมาชิมกัน ี่หรือมอเกี้ยวน้อมีมีเกียเก้ยวน้เนาะทุกคนนอน่ะจะเป็นเกี้ยวหมูมั้ง oh My God สิ่กันนาะทุกคนเนาะสุบหอมมาก้กินเปลืออร่อยอร่อยแข็มากพี่เนี่ยมากตอนแบบเยอะมาก ข่อยซองทีเห็ดแบบว่าเป็นเกี๊ยวต้มยำนะเข้านี่มากจากจะส่วงแบบเลกแหลกด้วยเนาะส่วงกับบล็ลกปันแดงส่วงที่เป็นเปลี่ยนราคาเนาะตะกี้เป็นเที่ยงคล้ายแบบ18บแปดท่านนะคล้ายแด่งในน้องสิบแปดท่านบุฟเฟ่วันนี้พอดีเขามายางแถวบุศเหล่าเนาะยางตอนแรกเลยมาเห็นอาหารนะเห็นอาหารเคี่ยนทั้งหน้า่าบุฟเฟ่ข้าวปุ้นเขาก็เลยแบบอ๋อเข้าไปคนมากินข้าวปุ้นนะเขาก็เลยแบบเฮ้ย ต้องจัดแล้วบัดพ่อแมอ่อเลียนกะจะเป็นบุฟเฟ่ที่มีข้าวปุ่นเนาะแล้วก็จะมีอาหารอยู่ให้ประมาณสองเนียนะแต่ละมื้องก็จะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆเบิง่งอยูเฟสบุฟก่อนมาเน,ะน,น,นาะบัตหลังสวยที่หนงพี่หนงเนาะ <laughs> สำหรับสวยที่สองเนาะโอ้แข็งแรงพร้อมร้ายพร้อมร้ายกับสุกเน,น,นี่ย เราบอกแล้วว่าเป็นเติมตลอดเนาะไม้เท่งน้ำซุปเนาะไม้เท่งน้ำซุปแล้วมันเติมอะไรเงี้ยนสวยที่ซองเนาะที่เขาจะแนะนำก็คือจะเป็นเมนูเกี๊ยวเนาะเฟอเกี๊ยวเนาะเพื่อย่างไร้คนโมเสารว่ามันเป็นบุฟเฟ่เนาะเขาขีบมันแหยเบิ่งเลยเนาะวอู้หูอยากใส่ไรสักหน่อยก็ใส่เนาะมาเลยพี่น้องมาเลยดีดีเถเนี่ยจะเป็นแบบน้ำซุปเกี๊ยวเครื่องหนึ่งเขาจะเข็ยนแบบเป็นสูตรต้มยำเนาะอีเครื่องหนึ่งเขาจะใส่เป็นอ่า สีเปื่อยเนาะจะใส่เป็นสีเปื่อยซะบวกกันกับอ่าสีหมูแดงเล็กหน่อยเพื่อให้มันหอมนะเขาจะใส่ตรงอกเลยเนาะเพิ่งลาดมาด้วยเทียมเจียวเพื่อความหอมและตบเกล็ดผักอ,อ่าเขาจะปรุงหนังก่อนนะเขาจะปรุงจะใส่มะเขือเทศเข้าไปนะอันนี้แม่นยังไง ับท่ากกำมันเป็นอะไ,นไรนู้นได้หรอมันก็เป็นหมูเพราว่ากลาเตียกเออเขาก็จะใส่อันนี้เข้าไปเนาะเพืเออ่อเขาจะปรุงให้มันเป็นแบบรสตร้มยำต้มยำนะเพชเข้าไปไหลายๆตะก้าน้ำตาลเ่าบุ้งทวดินสวย,นดดนยเ,ยเานาะทั้งนี้ทวดิน <c oughs> แจ่มเลยเอะนะน้ำโลงวันนี้แทบเขาเหมือนกันแทบสุดยอดด้วย <c oughs> นี่ตัวนี้ตัวนี้เขาสีบบเนนลูกซิดเนาะเขาสีเนีนเกี่ยว สองัวยนะัวที่สองนี้ฮะหา yeah. สิบพันเนอเอกินจ็กแซมหน,น <laughs> <laughs> ึ่งเนะ่อเป็นไห่ทงอยู่เนาะ <laughs> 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 แต่เขาก็มาใส่น้ำตาลนะใ <laughs> ส่น,น้ำ ใส่แล้วบ๊ยั่งยัง่งใส่หรือ,อรเปล่าใส่แล้วอะคือไมาย่างเขาเป็นคนไทยเขาบีบ,บรรมะนาวสุดท้ายเนาะเพราะว่ามะนาวนี่มันมีวิตามินซีสูงรรมะนาวมีวิตามินซีสูงแต่ว่าวิตามินซีเนี่ยมันจะซูนสลายไปถา้าักกับอุณหภูมิเนาะขั้น,อน,อน่อนนี่เขาจะบ,รรจะบรรดได้วิตามินซีเลยเนาะจะได้แต่กลมสวยสน,น,รรนั่นมะนาวต้องใส่สุดท้ายหมูแล้วกนะก็ใส่ซอสเข้าไปเติมรีวิวเก๋แซ่บวะ แ่บแสบจะเป็นพวกินว่าถั่วนอสาห่าผ่เป็นมาตลอดเพราะว่าสาสาหาบ่แมสาหาผสาหิาผ่าอ้ยไกลอ้ยหูรตนสวาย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 วถือแกแสบแบกได้กแสบได้ลายได้ดเกันยูยู u b e ใคเป็นวที่สนเป็นเฟอร์เกียวอร์เวเชฟกระทะทองเหลือง ความแซบ<ฮ>ความหนําแดงหนําแดงมากชิม,มกันก่วย,พว,ยพวพอเวลาเอาเ็ดเนาะอเวลาเาปรุงเผนะ็ดๆรถซาดมันจะตรงจางมันจะจางร่อยหับรถนะต,นนหหต,นต้องนี่อาหารกินเผ็ดจะต้องปรุงมอดีนมันจะจาง นนคนกัดเจะลายเนาะโดยเฉพาะค,คนนี้ขาประจังเลย <c oughs> มาตลอดเนาะมาฝากของอยู่เนี่ตลอดปกติเขาฝากของทุ่งมอเนาะนี่ฝากของ, <c oughs> งนี่บุ๊คเต้ซื้อแหวนในน้นำตัวน้อยหนึ่งซื้อป๊อปซื้อป๊อปเนาะอืมจะจังไหนเฟิร์นี่โสดอยู่เฟิร์นี่โสดอยู่มากินอยู่นี <c oughs> ่เรื่ยอยป่โดยกิน <c oughs> ยอ้นยอนวัยบ๊อบมากเลยมากเอโด อายมากเลยเขาจะนี่กัประมาณห่อที่สองร้อยสิบสามเดียวของเนี้ยห่อที่พอดีไรเนี่ยนอนหมดเลยนาะเคยเคยกินเฟอร์เหรอวะเคยมีบุฟเฟ่เฟอร์อยู่นี่มาก่อนวะหางแหลกของน้องหรือว่าหางแหลกของหางร้านเดียวหางแหลกของหางอุ้ยแสดงว่าตัวของจริงมั้งตัวแม่นแล้วนี่หางแหลกของหางเลยน้องโอเคนี่มากับมูบอกนี่ทีมงานมาเนี่ยมูมีแต่สองคนเนี่ยะอ่กโอเคอะอตามสบายเลยน้องเด้อ ขอบใจขอบใจมากอุดนุนหาญอ้ายยินดีตอนทับคนเบิ่งทั้ง18คนของเฮาเนาะแชนแนลเฮาเป็นแชนแนลใหญ่นะตามมาได้18คนนะนี่ก็เป็นอีกส่วนนึงของหาญแล้วทุกคนเนาะอ่าจะใหทุกคนมาสั่งกาแฟอีกครับกาแฟกาเอสเปรสโซ่รอครับผออเอ เป็นบรรยากาศนาอีกส่วนของห้างนะสายคนเงินพวกเราในนีประมาณสิบแปคนนะตั้งเินสิบแคนรอยมากควจะนอากีตารม้ยเนี่ยกีตาร์เมื่อแล้วน้องเปรดินกีตาร์สมองปีสมาดินกีตาร์บที่าเนาะจะเห็นเป็นเอ่อเอรสิตเปลยนนะแดง เดี๋ยวทุกคนจิบอุเซียว่มันเสบอีลีเนาะท่านี้เทาไ้ตามตามถั่วี่ซามะาห่หน่อยพักอีกแล้วถึงจะใส่นะกีเิงอันนี้ของขีดเนาะพี่กอนนาจะมาปรุงเป็นตมยำเนาะกี่น้ำตาลใส่ไปสองวง ตัวคุณไปเนะาะตัดขาดจากบุฟเฟ่ต์เลยตอนนี้ให้ห่วงนะ่ากินยังก็ไดัยรัชทา ไม่ดีแต่บุฟเฟ่เนาะกาแฟกระแซบเื่นเอน <c oughs> อันนี้กจะสวยที่สามเนาะซึ่งมาน่าจะเป็นถผลสุดท้ายสบายอิ่มแหละนะกินเกินนี่ก็ฟื้นถามว่ากินไหนสาก,ก,กินได้าเาแต่มันน่าจะฟื้นแหละนี่นั่งนงนี่สบายๆคือว่าเกินคุ้มในมือที่เขาหยางมาแพงเนาะสินค้าทุกอย่างแพง มั่งคืนเงินเฟ้อเจเขากินเนาะสามถ้วยนี่นะได้แค่ในราคาเส้าหาพันพี่น้องคุ้มมากเนาะกับปลาไว้เนาะแต่ยูทูปให้เนาะกันไปอ่ะเบิ่งเนาะเมนูก่อนจะมาเนาะเช็คเมนูหน่อยเนาะจะลำเหนื่อยด้วยกัน้ชื่อห้างอารีคาเฟ่เนาะอันนี้เนาะทุกคนเนาะระวังเด้อเนาะไปร้ากินกินเข้าไปเลดเนาะแต่ยาะมาไหวอ่ะเชนเนาะ จะตาถั่วกบผหางผ่านไปนะทุกคนนะมุมแกโบผ่านเปิดน่องข้าวฉี่สอนนะทุกคนนาะมันมาคงห้าสอนเสนอโอเคนะสอนเสนอโอเคแล้วเคแต่ขั้นแต่ขั้นสียเอาัวน้มาสอนใส่ก่ได้นะอันตรายสอนสามเนาะ อย่าลืมนะทุกคนเนาะนจังไรก็ตามทุกคนที่เขามาเบิร์นเนาทุกคนเนาะ <c oughs> อย่าลืมกดสตอร <c oughs> กดไลค์กดแชร์ <c oughs> โอเคเพื่อให้ป๊อบบี้บ๊อกเนาะมีไลคนะ์ขับเนาะเขามาจะได้มีเวลาตาัดต่อคลิปนะให้ทุกคนเนะาะฝากถึงพี่น้องฝากถึงทุกคนนะครับฝั่ <c oughs> งไทยด้วยครับเข้ามาดูกดไลค์กดสตอร์คมากินข้าวที่ลาวกดแชร์ไปด้วยนะครับผมป๊อบบี้บอกจะได้มีกำลังใจ all right guys that's it for today's vlog i hope you guys like it and i hope you guys are uh, well, well. hungry <laughs> and you, you know just go out and you know and find some noodle to eat until next time bye <laughs> <laughs> เชฟของเราเชฟของเราานมาปวดการความเรียบร้อยเชฟของเราเนาะเซป๊อปของเราเนาะฟ้าต้นสีเรามาจ่ายเงินนะทุกคนเนาะกินจนขาดสิออกเนาะตบเสือแป๊บมีบุฟเฟ่อ่าเจ้าเน้องเจ้าธนาคารแดงเนาะเนี่ไงให้มาห่ออีกนิด นับหลายทีหูซึกว่าเฮ้ยอยู่ในเมืองปักเซ่ครับรถมากแล้วมันไกลอย่างนี้เนาะสามารถเซาคอนโดได้เด้เนาะมาอยู่เนาะในคอนโดต้องเปิดคอนโดใหไฮซาวมาอยู่ทางน,านี้ยทุกคนก็หงอะไรนั่นเลยทางกลับกฤษเริ่มเปิดคลิปลืมผ้ามากเนาะว่าเส้นทางอยู่ทางไหนเนาะนี่เด้อเบงซายเด้อเนาะฮานอาลีเอ่อคาเฟ่แอนด์รีสอร์ท สำหรับท่างนี่นอก้ากไปไปซื้อเลยก็จะขึ้นไปทึงภูสลาวเลยเนาะโอเคสำหรับเขาจะได้ก็ตามเนาะรถมากรถมากมาได้ทายตนมากได้สิทายตนเมื่อไหร่เบิ่งนอกมาทางเป็นใจเนาะสวยงามขาวน้ำคลองเห็นภูเห็นขานโอเคป่ะ let's go